สวัสดีครับ ผมโจ๊กพอลแมน Channel นะครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับงานวันเกิดพี่สาวนะครับผม ไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับผม วันนี้ขอเข้าครัวหน่อยนะครับผมเป็นพ่อครัวสักวันหนึ่งเนาะ ดูมาครับ วันนี้ ตำน้ำพริกครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดครับผม ลองดูครับผม
สันวันเกิดนะครับ Happy Birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเอง ขอให้ได้ทุกอย่างที่ฝัน ให้ได้ในสิ่งที่หวัง เวลาเธอไม่เหลือใคร เธอรู้ไว้ว่ายังมีฉัน
เนี่ย มาทุกงานเลยอะครับผม ยิ้มแห้งๆด้วยไม่รู้ยิ้มอะไรเนี่ย
กินน้ำชาครับ
โอเควันนี้กินน้ำชานะ
ครับ
วันนี้งดแอลกอฮอล์ครับผม
น้ำชา
อันนี้หลานสาวนะครับผม นี่ให้มาวันเกิดครับผมไม่ได้เจอมา5 ปีแล้วผมเพิ่งเจอเนี่ยครับ
หน้าไม่ได้แต่ง
นี่ครับผม สนใจติดต่อได้นะครับแต่ว่าหลานผมมีผัวนะครับ นี่แม่ครัวครับผม
ตำเผ็ด
ให้ข้างหลังพอนะครับไม่อยากเห็นข้างหน้าเลย
โจ๊ก
นี่ทำอะไรครับเนี่ย
ส้มตำยำขนมจีน
ทำส้มตำนะครับแต่เห็นมีแต่มะละกอไม่เห็นส้มเลยนะครับนี่ครับแล้วบอกว่าส้มตำครับ
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널
อันนี้ครับฝีมือ หลานครับตำมาแล้วครับ แซ่บมากเลยครับผม แซ่บแซ่บครับ เนี่ยมันไปไหนมาไม่รู้ครับไปตั้งนานแล้วครับเจ้าของมาเกิดนะครับ
นานมากเลยอะ
ไปมา
ไปรับเค้ก
ใจเย็นแล้วครับ เค้กก้อนเดียวครับ ไปรับที่ไหนมาไม่รู้ครับ
จากกระเฉดค่ะ
ไปไกลมาก
จากกระเฉด
อ๋อ ไปนานมากเลยครับผม
Happy birthday
เค้กสวยครับผม นี่ว่าเกิดพี่สาวนะครับ สวยปะล่ะ ไปรับใครมาเนี่ย ฮะ รับใครมาเนี่ย
จะเดินไม่ไหวแล้ว
ตรงบ้านเลยเฮ้ยไม่ไหวแล้ว
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ก่อนพี่สาวนะ ดูแลสวัสดีเลยสองคนเลย มีธรรมะคารวะไหนวะ ไหนลองสวัสดี
อันนี้เจ้าของวันเกิดแล้วเนี่ย
ใช่ วันนี้เพื่อนพี่สาวครับโสดครับผม
ค่ะโสดนะคะ
โสดครับ
พร้อมเสมอค่ะแล้วเจอกันนะคะ
โสดแล้วก็กระโดดเยี่ยวนะครับผม
กระโดดเยี่ยว
เขาโสดตลอดเวลาเลยครับ
สวยค่ะ ตลอดเลยค่ะสวยเปรี้ยวเยี่ยวราดนะคะ
ใช่
ขอเป็นส่วนหนึ่งในพรพักแบน
นี่คือ เมนูวันนี้ครับผมมันเกิดพี่สาวครับ
ค่ะมากมายค่ะทุกสิ่งอย่าง
แล้วก็มี
ที่เห็นเยอะๆเงี้ยแป๊บเดียวก็หมดครับผมเพราะกิน จนเก่งมากเลยครับชุดนี้เขาไม่ได้กินนะครับเขาจะเขมือบ
ใช่ค่ะ ก็ใช้คำว่ากระซวกค่ะเดี๋ยวดูนะคะแป๊บเดียว
รอคนกินมาก่อน
นี่ไงแล้วก็เสียงดัง
แอนใช่ไหม
ต้นจอ
แหล่โดนจอต้องเป็นแบบนี้
ไม่กล้ากินเลย
นี่ไงแหล่โดนจอ
ว้า
หล่อโดนใจ
แหม่งเก่งเคี้ยว เก่งตึงเปียเอาสิ
ไม่ตึงเปี้ยหรอก
เดี๋ยวกู
อุ้ยอุ้ย
เนื้อแห้งแล้วต้องกินตัว
แม่โอ้โหอะไรน้อยแข็งเยอะ
อุ้ยทำไรอ่ะ
หนูนึกว่าเป็นเค้กอะไม่ใช่ถ้าวันเกิดหนูอะถ้าเป็นวันเกิดหนูอยากกิน
จะสวยไหมนะ
เค้กช็อกโกแลต
นักตุ้ยมันเกิดช็อกโกแลต
เค้ก
น่าเห็นบอก
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ชอบแบบ
สวัสดีไม่เป็นไรครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่สาวครับผม เขาแต่งตัวแบบสุดยอดเลยครับดูดิ อุ้ย นี่ครับของจริงครับผม อันนี้จะไปไหนครับเนี่ย
มาบ้านตุ้ยมาบ้าน
อ๋อครับผม ครับครับ
ร้านอ่ะ
ไม่เขา
ไอ้เหี้ยนี่กระแทกอย่างเดียวเลย บอกกูจะควักตังค์ออกมาแล้วนะ100นะ ขอเล่นเพลงช้าสักสองเพลงนี่
ต้องถึงนี่ลงตู้
พอดีมันเสือกเล่นก่อนกูเลยไม่ได้เสีย กูควักตังค์ออกมาแล้วกูหนวกหูกูโอ้โหสดๆแล้วใกล้หน้าลำโพงเลย กูยังไม่รู้เรื่องหรอก กูควักตังค์มาแล้วนะ
อันนี้เพิ่งเลิกงานมาเหรอครับ
จ้ะ
ตัวเองไม่ได้โสดนี่
ยังไม่ได้กลับบ้าน2 วันแล้ว
เฮ้ย จริงอ่ะ
จ้า
เฮ้ย
ขับเคลื่อนด้วยแอลกอฮอล์
จริงอะไร
น้ำชา
เอ๊ะน้ำชานี่หว่า
ใช่วันนี้กินน้ำชากันครับผม
แกงน้ำชา
เซอร์ไพรส์มั่งนี่
ว้า
สดน้ำชาเลย
น้ำตาลต้องซดแรงๆนี่
รู้สึกดีไหมครับผม
สดชื่น สดชื่นจ้า
ดีแล้วไม่ดีมันไม่ได้อะไรเลยนะ
สันวันเกิดนะครับ Happy Birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเองขอให้ได้ทุกอย่าง
จะมีการเซอร์ไพรส์เค้กนะครับตอนนี้
หวังเวลาเธอไม่แน่ใจให้เธอรู้ไว้ว่ายังมีฉัน สันวันเกิดนะครับ Happy Birthday
วันนี้มีเซอร์ไพรส์เค้กนะครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าเลย
เป่าค่ะ
เฮ้ยนาทีถืออีกรอบนึงก่อนเราขอถ่ายก่อน ใหม่นะ มาเที่ยว
ขอพรได้เลย
เออ เย้
แล้ว
ไปแล้วไปไกลแล้วด้วยโอ้ยยังไม่กลับแล้ว โอ้ยมอนอ่ะเพื่อนชมที่หวะอุ้ยโอ้ย ไอ ไอ
ยิงไร
โอ้ยอายผู้มา โอ้ยอายสามีควาย
เอายิงไรติ๊ก
เออจะบอกว่าโอ้ยเมียกูเป็นไปแล้วเมียกูเป็น
เอาไอ้ตาไอ้ตุ๊ตายิงนังติ๊ก
ยิงไม่เป็นรุ่นนี้
เอา
ปวดฉี่
โอ้ยโจกเธอนี่แบบ ไหนอยากบอกเลยว่า
ไม่มันแกล้งพี่จนชินแล้วอ่ะ ตุ้ย
มันต้องเต้นแบบนี้ มันต้องเต้นแบบนี้ป่ะ
มันเต้นยังไงได้หมดเลยลูก โอ้ย เดี๋ยวจะอยากเต้นให้ดูนะ แต่เกรงใจนิดนึง
เอาดิ
ก่อน พระเอกงามก่อน พระเอกหมอลำเตยสักสองสามก่อน
ชีวิตคนโสด
ขึ้นเลยสิยอ
มันจำท่าแกได้เลยตุ้ยอะ
ไปเด้งใส่ นิวจำได้ปะว่ามีแต่มวนกับเมา มีคำว่าเหงา บ่มีความเสีย โอ๊ย ได้เลย
ใครก็ได้ ใครก็ได้ เราอยู่ได้ เอา
บ่มีคำว่าเหงา มาลงเสียงดังแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร
เขาจะเอาตำรวจมาจับเราไหม
ไม่มีใครก็จับ
ไม่เป็นไร เราไปหาแฟน
เอ้า
ก็ได้ ตาไปไหน
ตาไปไหนก็ได้
เขายังบอกไม่ได้
เดี๋ยวเว้ย
สายก็ไม่รู้จะบอกยังไงแล้วแหละ พรุ่งนี้ตื่นสาย
ไปยาวไป ยาวไป ยาวไป
สารเดียวอ่ะ ใจให้มั่นคง ไม่เคยนั่งก้มและ
ปวดด้วยใคร
ไว้ไว้แค่วันเกิดฉันแล้วนะ มามากก็เลยไม่อยาก
ฝากผีฝากใคร
เป็นโสดและดีสีกับใครก็ได้ เป็นโสดและดีสีกับใครก็ได้
Happy birthday. Happy birthday
to you ป้า ป้า
Happy birthday, happy birthday.
โอ้ย เทียนจะดับ
Happy birthday to you. ขอให้สวยรวยเฮง
เออ เออ
รวยทุกวันนะจ๊ะ
โอ๊ย เบื่อ ผัวเราทิ้ง เราทิ้งผัวเราก่อน เราจะได้ไปพูดคนอื่นได้ว่า เฮ้ย
โอ้
ฉันทิ้งผัวฉันนะ
มันยอดมาก
ไอ้โจ๊กอีหลีว่าจ้างร้อยนึงเอาโจ๊กสักเมียนนะ ฉันบอกชื่อมาสักเธอจริงๆเลย
กลมเดียวบ่เคยพอ
โอ้ย แม่ง พูดเลยอะ กลมเดียวบ่เคยพอนะ เอา เดี๋ยวยี่ใส่เสียแบนมาเด้อ มาลุ้นกันนะ โอ้ย ฉันกินหน้าหงเด้อ โอ้ย ฉันเบื่อโจ๊กอีหลี
อีหยังวะ
อีหยังวะ
เฮ้ย เห็นอย่างนี้สิ ถึงกับอยากอายเป็นอยู่เด้
เจ้าคืองามแท้เด้เนี่ย
บ่ได้ดอก เดี๋ยวโดนผัว โอ้ย
โอ้ย อีหลา
อีหลา ผู้หญิงหน้าด้านที่แย่งแฟน
พ่อ แม่มัน
เป็นหมาหลายเจ้ากับสาวหลายเทื่อ
อะไรคะ
แล้วบอก
บอกหลัง5 ทุ่ม
สี่ทุ่ม
เออนั่นแหละยังไม่4 ทุ่มไง
เมียน้อยไอ้
3 ทุ่ม
เอาไก่มาให้เป็นตัวเลยเนี่ย
เ
อย่าไปอย่าไป
เมียน้อยของใครอ่ะ
เมียน้อยของมึงไง
เมียน้อยยังไงอ่ะ
ของกูไม่มีเมียน้อยมึงบ้าไว้โจ๊ก
ของเมียน้อยไงเขาไม่มึง
หนูให้ทุกคนกินเลือกได้อ่ะแต่หนู
มีเมียน้อยปะเนี่ย
มีหาแค่นี้อ่ะ
มีเมียเยอะเลยดิ เฮ้ย นี่เหรอไหนวะ
ฉันเบื่อเธอมากเลยโจ บอกเธอซะ ฉันจะไปฟ้องเมียเธอเด้อ ฉันจะไปฟ้องเมียเธอเด้อ
ของอีหยังอีก
เธอคุกคามฉันเนี่ย
บอกกูขามดิเอาถ่ายรูปเลย
คุกคามฉันเนี่ย ฉันจะไปฟ้องผัวฉันเด้อ
โอเค
ฉันจะไปฟ้องผัวฉัน
เอ้า
คือตัวจริง เรานั้นตัวปลอม ใครก็ต้องยอม
จำนน
เฮ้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 
ดูกล้องดูกล้อง กูซาสู้แล้วเดี๋ยวนี้
เด้มันของอายแล้วดิ หลายกล่องแล้วดิ
แม่บอกชื่อสาร
ไอรอนแมนกลับแล้วนะครับผมไอรอนแมน
โอเค
อันนี้จะกลับดาวแล้วนะครับ
โอเค
กำลังกลับดาวแล้วครับ
โอเค
โอเคกลับดาวเลยโอเค
สำหรับคลิปนี้สวัสดีกันนะครับผม กับพวกผมครับโจ๊กพอลแบน Channel นะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วผมโอเคนะครับ